หวัดดี What the fuck ผีไก่ตุรกีเหรอวะ สวัสดีครับคุณผู้ชมเรากลับมาพบกันแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่เกม Gratiarum ฮะใช่ละฮะนี่เป็นภาษาลาตินฮะที่ผมแปล Google Translate มาเมื่อกี้เลย ถ้าเกิดผมจำไม่ได้แสดงว่าสมองผมน่าจะ เสื่อมแล้วล่ะฮะใช่ละฮะผมเพิ่งแปลมาเมื่อกี้เลยคือ Gratiarum หรือว่าแปลง่ายก็สั้นๆนะฮะก็คือขอบคุณ เกมนี้ถูกสร้างขึ้นมาฮะสำหรับวันขอบคุณพระเจ้าฮะที่เพิ่งผ่านมาเมื่อไม่กี่วันก่อนนะฮะก็คือ 23 พฤศจิกายนฮะ คลิปนี้ก็จะลงหลังจากเกมนี้ลงไปแล้วไม่กี่วันนะฮะก็ ครับ เกมนี้ไม่ใช่สำหรับวันขอบคุณพระเจ้าเลยนะฮะคือผมลงไม่ทันนะแล้วเพิ่งมาเห็นด้วยครับ นี่คือ Gratiarum พูดถึง คุณน้องคริสโตเฟอร์ฮะที่มีปัญหาทางครอบครัวฮะน่าจะใช่อ่ะน่าจะใช่แหละฮะก็คือมีปัญหาทางครอบครัวแล้วก็ไม่ว่าครอบครัวทำอะไรอ่ะก็จะแบบว่า ก็ผิดอยู่เสมอฮะใช่ละฮะมันก็มีปัญหามันก็มีแบบครอบครัวอย่างนี้อยู่บ่อยๆฮะที่เราเห็นใน โลกออนไลน์หรือว่าในชีวิตประจำวันฮะก็แบบมีปัญหาทางครอบครัวเยอะแยะบางคนก็แบบว่าอาจจะตีกันหรืออะไรกันนะฮะก็ผมก็เป็นกำลังใจให้หลายๆครอบครัวให้แบบว่ากลับมาดีกันแล้วก็มีความเข้าใจมากขึ้นนะฮะเพราะนี่เป็นเกมขอบคุณวันขอบคุณพระเจ้าฮะแล้วถึงแม้มันจะเลยมาแล้วแต่ผมก็อวยพรทุกคนฮะขอมีความสุขฮะครับพูดถึงเกมต่อฮะก็คือเราจะถูกส่งมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งฮะที่เราต้องมาเอาอาหารเพื่อที่จะเอาไป ฉลองวันขอบคุณพระเจ้าเนี่ยฮะ แค่นั้นเลยใช่ไหมฮะเป็นธีม dark ด้วย dark theme แบบมืดครึ้ม วันขอบคุณพระเจ้าใกล้เข้ามาถึงแล้ว
Thanksgiving was coming in just a few days, and Christopher got into another fight with his family.
และคริสโต เฟอร์นั้น ก็ทะเลาะกับครอบครัวของเขาอีกแล้ว
The family would fight more often than other families,
มันก็เหมือนกับหลายๆ ครอบครัวนั่นแหละที่ต้องมีตีกันบ้าง
and Christopher was always wrong
แต่ในสายตา ของคริสโตเฟอร์นั้น
otherwise.
ไม่ถูกใจกับสิ่งนี้เลย
Nonetheless, he was sent to the store to get all of the food for the celebration.
อย่างไรก็ตามเขาจำเป็นต้องมาที่ร้านค้าเพื่อที่จะไม่ต้องซื้อ อาหารเพื่อฉลองวัน
As he went inside, the floor felt cold
ขอบคุณพระเจ้า
and the building
เขาเดินเข้ามาพื้นเย็นเฉียบ
empty.
ตึกไม่มีคนแม้แต่คนเดียว โอเคฮะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านค้านะ ไม่ดิ อยู่ใน store ฮะ เขาบอกเหมือน ก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะ ก็คือเขาตีกับครอบครัวฮะ ครอบครัวแบบมีปัญหา บ่อยๆ
I can't wait to get this over with and to have them off my back.
เฮ้ย ฉันรอไม่ไหว แล้ว ที่จะมาที่เนี่ย
What's even the point of celebrating?
แล้วของกลับไปอ่ะ เฮ้ยแล้วไงต่อดีนะ
Where's the turkey?
ไก่ตุรกีอยู่ไหนวะ อ๋อ กดแถบพาเพื่อดูของนี่ไง ไก่ตุรกี มันฝรั่ง เกรวี่ฮะ น้ำเกรวี่ แล้วก็ถั่วเขียว corn แล้วก็ corn is corn the feet going up คงไม่โดนลิขสิทธิ์หรอมั้ง ก็แล้วก็อยู่ ข้าวโพด แล้วก็ซอสแครนเบอร์รี่ฮะ แล้วก็ pumpkin pie ก็คือพายฟักทองฮะ ปกติเขาจะต้องแบบว่าถ้าเกิดหยิบของเยอะขนาดนี้มันต้องมีนี่ปะมันต้องมีแบบ ตะกร้าปะ แต่ที่นี่ไม่มีตะกร้า ไม่มีคนดู กูเข้ามาแบบไม่มีใครอยู่เลยเหรอ ประเด็นคือแม่งมีขยะตรงนี้ฮะ แล้วกูจะดูยังไงว่าไหนของอันไหนเป็นอันไหนวะ เบลมอนเปรี้ยวเค็ม คริสโตเฟอร์ เห็นไก่ตุรกีที่อยู่ด้านหน้า
Christopher looked at the turkey in the distance and felt relieved.
และก็ทำให้เขารู้สึกโล่งใจ
Oh, they're not sold out after all.
พวก นั้นคงไม่ได้ ขายหมดสินะ
All right.
เอาละ
This shouldn't take too long then.
อย่าให้มันยืด ยาวเลยเ ขาคิดอย่าง
He thought.
นั้น
And at that moment, someone else entered the store.
และในชั่วขณะก็มีใครสักคนเข้ามาในร้าน เหตุการณ์ที่เกิดในร้านพอดีฮะ What the fuck ประเด็นคือเราหยิบไก่ตัวนี้ปั๊บ ร้านมันก็มีเสียงกรี๊ดทันทีเลยฮะ และมีคนอยู่ตรงนั้น เหมือนตัวคริสโตเฟอร์โอ้นั่นคงจะเป็นไก่ที่แบบเป็นโซเอาสินะ แบบเหลืออันแค่อันเดียวสุดท้ายอะโซเอาแล้วหมดแล้วอะกว่าไก่ตัวสุดท้ายแล้วอะแล้วพอหยิบปั๊บก็มีคนยืนอยู่ตรงนั้นทันที หวัดดี หวัดดี What the fuck ผีไก่ตุรกีเหรอวะ เอ้ยโยผีไก่ตุรกี แกอย่าเข้ามาใกล้ๆนะมันแกโดนแดกแน่ อ๋อมันแบบเป็นกระจกมันทะลุกระจกได้
The stranger in the store was a weird one.
มีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นใน ร้าน ถึงคริส โตเฟอร์จะไม่
Christopher couldn't see him, but he could feel someone approaching.
เห็นแต่ เขาสัมผัสถึงมันได้
It wasn't sudden either.
ในอีกไม่กี่อึดใจ ปลาย เท้าเล็กๆที่คุณไม่รู้
Small steps that you wouldn't pay attention to unless it was right in front of you.
มันมา อยู่ข้างหน้า ของคุณแล้ว What Oh my god คริสโตเฟอร์ เหตุเกิดเจ้ามาซื้อไก่ตุรกี แต่เกิดเจ้าไม่ซื้อ เจ้าก็จะมีปัญหากับครอบครัวอีก
They can't all be gone. Maybe there's one left.
พวกนั้นเอาไปหมดเลยเหรอ บางทีมันจะคงเหลือฝักสักอันบ้างนะ อะไรวะ หมายถึงของใช่ไหมอ๋อ นั่นไง โอ้โห การซูมนี้มันคืออะไรกัน Corn is corn ข้าวโพด ใครปวดขี้เอาไม่ใช่ หนูจะมีเสียงแบบ โอ้แล้วตู้จะต้องเดินไปอย่างนี้ เพื่ออยู่ในบรรยากาศนี้หรือนี่ฉันแค่มาหาของวันขอบคุณพระเจ้าเองนะ ตรงนี้เข้าไม่ได้ฮะ โอเค ไม่เข้าก็ไม่เข้า แต่มีเขาเรียกว่ากระจกเงาอยู่ตรงนี้นะ โอ้โห แล้วแม่งเป็นภาพแบบว่า <laughs> ขอบคุณพระเจ้า พากวกไปด้วยนะตอนจบอะอะไรอะ ได้แล้ว ปูเต โตคริสโตเฟอร์มีเรื่องมากมายในหัว
Christopher had a lot on his mind. Those constant fights with his family, problems at work, barely any social life, and no money or hope to get out of it all.
ปัญหาที่ บ้าน ที่ทำงาน แทบไม่มี เวลาเข้าสังคม และก็เงิน และหวัง ว่าจะได้หลุดพ้นจากเรื่อง
If that's not enough problems, he's also stuck in this dark, cold supermarket.
ทั้งหมด ต่อให้มันไม่มีเรื่องพวกนั้น เขาก็ยัง จมปักอยู่กับความมืดอยู่เหมือน
And then he realized there's a voice in his head telling him his thoughts and actions.
เดิมมีเสียงในหัวของเขาพยายามบอกกับเขาว่า
His flashlight turns off.
เอาเลยไฟฉายของเขาก็ดับลง
The stranger in the store is walking closer. Can he hear the footsteps?
มีบางอย่างแปลกๆในร้านค้าพยายามเดินเข้า มาหาเรื่อยๆเขาได้ยินเสียงฝีเท้างั้นเหรอ
How could He's listening to the voice in his head.
สิ่งเดียวที่เขารู้คือการได้ฟังเสียงที่อยู่ในหัวของเขา แล้วอยู่ดีมันก็พูดต่อไปว่ามีเสียงบางอย่างกำลังใกล้เข้ามาฮะแล้วไฟฉายอะไรมาถึงไฟฉายแล้วก็ดับฮะ What the fuck <gasps> What the fuck แล้วทำไงอะ คือตูต้องออกไปดูใช่ไหม โอ้โห แล้วแม่งแบบเป็นอย่างเงี้ย เป็นเทคอย่างงี้ผมไม่ค่อยเก่งฮะ กูจะต้องออกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น มันวิ่งได้นะฮะ แต่ว่ามันช้ามาก What the fuck What the fuck อย่างต่อไปน่าจะอยู่ฝั่งนั้นฮะ เราไปฝั่งนั้นดีกว่า เสียงปลายเท้าอันเล็กเฉียบ อันเล็กแบบ อันเล็กมากฮะ เดินต่อมา แล้วก็เรา
I gotta get a hold of them.
ออกจากที่นี่ไม่ได้ ฉันต้องเอาให้หมดอะ
Otherwise, it doesn't matter.
ไม่ว่ามันยังไง ก็ตามไม่สนใจทางนั้น
Can't miss any.
ต้องห้ามพลาดเลย เราจะต้องติดอยู่ในร้านค้าที่เย็นเฉียบงี้แล้วออกไปไม่ได้ฮะ โอ้ my god แล้วร้านแม่งเละมาก เพื่อน นายคงเปลี่ยนร้านค้าไปซื้อของนะ
I don't have time for you to be trying to hide from me.
ใช้เวลา แล้วอะ
Get on out of here.
ที่จะฟาที่กูไม่เวลาแล้ว กูไม่มีเวลา กูไม่เหลือเวลาแล้วนะ อย่ามาซ่อนจากกู มันบอกฮะ ผมไม่เกี่ยว โอ้โห แล้วแม่งมีกระจกเงาอยู่เต็มไปหมดเลยตรงนั้น มีหนึ่งอันดิ บอกตรงนี้ไม่ได้ฮะ มาแล้วเราเก็บฮะ นี่มันตุรกีเกรวี่ น้ำตุรกีเกรวี่ฮะ ย่ำหมี่ น้ำเกรวี่น้ำจากอะไรวะ หนีเกียะ ยา ต่อไปเหลือกรีน เหลือถั่วเขียว ไม่ใช่ถั่วเขียวที่เขาเรียกว่าอะไรวะ อะไรสักอย่างอะเฮ้ยกุญแจ Beans is a bean ขอโทษนะ บางทีเราก็มีลมในท้องเยอะไปหน่อยฮะ แล้วกุญแจไว้ใช้ตรงไหนอะ อันนี้เกรวี่เราได้ฮะ แสดงว่ามันต้องกลับไปที่เริ่มต้นเลย โอเคแถวนี้มีรถผ่านนะ What the fuck is that ใครครับเนี่ย สวัสดีครับ เฮ้ย What the fuck โอ้หายไปแล้ว แกออกมาทักทายเฉยๆฮะ อ๋อปลอดภัย อ๋อเขาแบบเป็นไก่ เป็นวิญญาณไก่ตุรกีไงเขาบอกเอ้ยอยากกินเราเหรอ ถ้าเกิดจะกินเราอะใช้คุ้มค่านะ อ๋อ ตรงห้องนี้ปะ โอ้โหกุญแจแม่งไปอยู่คนละที่เลยอะ ถูกไหมอ๋อถูกฮะ ตัวยืนนิ่งแล้ว โอเค เปิดสักที ดูรอบหน่อยครับเพื่อความปลอดภัย โอ้โห ไหน นั่นไง อะไรมันคืออะไร ทุกๆครั้งกูเก็บของไม่ต้องซูมอย่างนี้ตลอด เป็นสุดอะไรสุดยอดมากฮะ เป็นที่สุดยอดมาก Cranberry sauce กูจะโดนล่าไหมอ่ะ
Oh man, this is my favorite.
โอ้พระเจ้านี่แหละซอสโปรดของฉัน น่ะหลังจากที่เดินมาเป็น
After walking for some time, with the sense of danger,
เวลานาน พร้อมกับความรู้สึก ที่เป็นอันตราย
Christopher thought maybe he should just leave with what he has so far.
นี้ คริส โตเฟอร์คิดว่าเขาควรจะออกจากที่นี่
But it wasn't time to lock the door yet.
ก่อนที่ เขาจะสายเกินไปแ ต่มันคงทำไม่ได้แล้วล่ะประตูมัน
The lights were getting dark. He didn't mind sitting in the darkness alone, though.
ล็อกไปแล้วเขาคุมสติไม่ไหวแน่เมื่ออยู่ในที่มืดคน
But he wasn't.
เดียวแต่เขาคงไม่เป็นไรหรอก
Not yet.
ไม่ใช่ตอนนี้ ว่ามันอันตรายเราต้องออกไปจากที่นี่แต่ถึงอย่างนั้นประตูก็ล็อกไปแล้วแต่มันเหลือ green bean น่ะแล้วก็ pineapple เอ้ยไม่ใช่ pumpkin pie อ่ะ อ๋อนี่ไง เจอ green bean แล้วฮะ แสดงว่ามันก็มีแยกๆอยู่แถวนี้ใช่ไหม โอ้โหถั่วเขียวโอ้โหถั่วฝักยาวนี่หว่า green beans เออคิดเหมือนกูเลย green bean อ่ะ ฉันก็เคย กลัวนะ
I was afraid they might not have everything.
ว่าพวกเขาจะมีทุกๆอย่างหรือเปล่า
But here you are,
แต่ดูนี่สิ ก่อนคืนวันขอบคุณพระเจ้า
just before Thanksgiving. I'm almost done.
ฉันเกือบทำทั้งหมดเกือบเสร็จหมดแล้ว
There's just one more left.
เหลือแค่อย่างเดียวอย่างสุดท้าย โอ้โห ขนลุก บรรยากาศมันมืดมากฮะแล้วก็ตอนนี้เพลงมันหายหมดแล้วด้วย เหลืออย่างสุดท้ายคือ อย่างสุดท้ายคือ พัมกินพาย โอ้ยังออกไม่ได้เหมือนเดิม ฮะ กูอยากออกนะวะช่วยด้วยเอากูออกไปที อ๋อมันพัมกินพายอยู่นี่โอ้โหแม่งมีป้ายให้เราเข้าไปฮะ แสดงว่ากูคงต้องจัด Thanks for giving What What กูเกือบได้จัด Thanks for giving เป็นวันสุดท้ายละ อ่ะอันสุดท้าย เอามา ผสมโลกันเข้ามาเก็บปั๊บทุกอย่างวิ่งเข้าใส่กูอ่ะกูเตรียมยอมรับความจริง เวลเดี๋ยวก่อน Time to look เห รอ
That's it.
นั่นไง
Christopher got everything on the list.
คริสโตเฟอร์ได้เอาทุกอย่าง มาจากในลิสต์หมดแล้วอ่ะถึง
It's time to go home and prepare for the celebration.
ว่ากลับบ้านแล้วแล้วก็เตรียม ตัวกับสำหรับ
It's going to be a one this year.
วันกับคนพระเจ้าในปีนี้ Wait what เมื่อกี้เสียงอะไรบางอย่างฮะ ไม่ได้แล้วนี่คงไม่ใช่วันขอบคุณพระเจ้าแต่นี่มันวันนองเลือดเทน กลับบ้านดีกว่ามีไก่เดินอยู่ด้านนะ มันยืนรอเราแบบเหมือนเตรียมจัดโซยเราให้ได้อะครับผมมาแล้ว ล็อก มันล็อกใช่ไหม มันล็อก ล็อกหรือเปล่า กด E ค้างเพื่อ ล็อก hold E to lock the door
And that was it. The police found Christopher all alone in his house.
ตำรวจได้เจอคริสโตเฟอร์อยู่ บ้านคนเดียว ในบ้านของเขาเพื่อน บ้านได้ยินเสียง
Neighbors heard the screams and did not hesitate to call for help.
ร้องและเขาก็ไม่ลังเล ที่จะโทรหาความช่วย เหลือ
The door was locked, so they broke the front door to get in.
ประตู ถูกล็อกเอาไว้พวกเขาเลยพังมัน ประตูหน้าเข้าไป
And then what they saw was unforgettable.
และสิ่งที่พวกเขาเห็นนั้นมันน่า เหลือเชื่อมาก
The food was nicely prepared on the big family table.
อาหารถูกเตรียมเอา ไว้อยู่บนโต๊ะ ทุกๆคน นั้นนั่งอยู่กับ
Everyone was sitting in their seats so calmly like never before.
ที่ โดยที่ใจเย็นแล้วก็ไม่ทำ เป็นเหมือนแบบ
No one spoke a word.
ไม่ได้เกิดขึ้น
No one complained.
ไม่มีใครพูดอะไรเลย
They couldn't even move a muscle of their sore arms.
ไม่มีใคร พูดสักคำ พวกเขาไม่แม้แต่ขยับตัวแต่พวกเขาก็ยังหัวใจเต้นอยู่
Christopher was finally free from all of life's problems.
คริสโต เฟอร์เป็นอิสระแล้ว
It was truly a great Thanksgiving.
จากปัญหาทุกๆอย่างในชีวิต มันช่างดีเหลือเกิน Thanks for giving โอ้โห พระเจ้าครับ ใครชอบเกม Gratiarum <laughs> ใช่บอกว่าจำไม่ได้แล้วฮะลืมแล้วก็คือวันขอบคุณนะวันขอบคุณพระเจ้า Gratiarum ก็คือขอบคุณ แต่นี่คือ Thanks for giving หรือขอบคุณวันขอบคุณพระเจ้าฮะก็จบแล้วฮะเกมนี้ก็ถูกสร้างมาเพื่อวันนี้ล้วนๆเลยฮะแต่ก็ถ้าเกิดมันน่ากลัวหรือไม่น่ากลัวผมก็ขอ ประทานโทษด้วยฮะผมพยายามสุดๆแล้วตอนนี้ครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าถ้าเกิดชอบเกมนี้หรือเกมไหนก็แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะฮะเกิดใครอยากลองเล่นเกมนี้บ้างเหมือนกันนะฮะหรือว่าอยาก จะรับประสบการณ์เกมนี้ลิงก์ใต้ description ของช่องเราฮะมีเกมนี้แปะเอาไว้อยู่ฮะถ้าใครอยากลองเล่นก็ไปลองโหลดกันได้นะฮะก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย ขอบคุณพระเจ้าที่กูออกมาได้